สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้ป้านิดจะชวนเพื่อนๆมาทำ ข้าวต้มเครื่องกันนะคะ ข้าวต้มเครื่อง ปลาดอลลี่ เนื้อปลาดอลลี่ซื้อสำเร็จรูปมาเขาหั่นมาเป็นชิ้นๆแล้วค่ะ เดี๋ยวป้านิดก็จะเอาไปลวกน้ำร้อนก่อนผัดค่ะ กันไว้ก่อนกันเขาเหม็นคาว ก็ มีเห็ดหอม เห็ดหอมหั่นเป็นชิ้นๆแล้วค่ะ พริกไทยป่น สามเกลอตำแล้วนะคะ กระเทียมพริกไทยรากผักชี เกลือเม็ด ต้นหอมผักชี อันนี้ต้นขึ้นช่ายหรือต้นตังโอแล้วนี่แหละค่ะ มี ซอสฝาเขียวปรุงรสฝาเขียว อันนี้ซีอิ๊วขาวค่ะ ที่เป็นแบบนี้เพราะว่าป้านิดซื้อมาเป็นแกลลอน แล้วก็จะมาแบ่งใช้แบบนี้จะสะดวก ซื้อมาเป็นแกลลอนเลยค่ะ นี่ป้านิดใช้แกลลอนอย่างนี้เลย ซื้อเป็นแกลลอนแล้วก็มาใส่ขวดเอา เดี๋ยวเราไปลวกปลากันนะคะ แล้วก็ต้มข้าว ไปค่ะ เราไปทำกันค่ะ เราก็มาต้มข้าวกันค่ะ เป็นข้าวเย็นที่ป้านิดหุงไว้ค่ะ ใช้ข้าวเย็นต้ม ก็จะสวย ถ้าใช้ข้าวสารเอามาต้มแล้วเขาก็อร่อยค่ะ ก็จะเป็นนมข้าว มีนมข้าวน้ำมันจะข้นๆ ถ้าข้าวต้มเครื่องเหมาะกับการที่ใช้ข้าวเย็นมาต้มค่ะ ข้าวเราก็เดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะพักไว้ก่อน แล้วก็มาผัดเครื่องใส่กันค่ะ เราจะผัดเครื่องกันนะคะ ผัดใส่น้ำมันพืชลงไปค่ะ สามเกลอที่ตำไว้ค่ะ ผัดให้เหลืองเลยนะคะ นี่หอมเลย เริ่มเหลืองแล้วค่ะ หอมมากเลย ใส่ปลาดอลลี่ อันนี้ลวกน้ำร้อนลงไปนิดหน่อยค่ะ ปลาดอลลี่ผัดลงไปเลย อันนี้จะใส่เห็ดหอมผัดลงไปด้วยค่ะ หอมมาก ใส่น้ำล้างครกที่ตำสามเกลอลงไปค่ะ ปรุงรสด้วยซอสฝาเขียว ซีอิ๊วขาว เติมน้ำร้อนลงไปค่ะ เดี๋ยวเราก็พักก่อนนะคะ แล้วก็เอาหม้อข้าวมา วางหม้อข้าวต้ม นี่ค่ะ แล้วก็เทปลาที่ผัดลงไปเลยนะคะ ปลากับเห็ดหอมค่ะ เนื้อปลาดอลลี่ นี่ค่ะ น่ากินมากนะคะ พริกไทยป่นเราไม่ใส่ในหม้อค่ะ เดี๋ยวเราไปโรยตอนกิน ใส่เกลือป่นลงไปค่ะ ไอ้เกลือเม็ดค่ะ เกลือเม็ดขอโทษที นี่น่ากินมาก เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ใส่ต้นหอมผักชีลงไปค่ะ ใส่ไม่ต้องมาก เดี๋ยวไปโรยข้างนอกกิน ต้นตังโอค่ะ น่ากินไหมคะ เสร็จแล้วนะคะ